สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ เราพามาดูที่ดินในเมืองนะครับผมพิกัดตรงนี้อยู่ที่เกาะลอยนะครับผม ที่ดิน1ไร่กับอีก74ตารางวานะครับ แปลงนี้ด้านหลังจะติดน้ำนะครับ เป็นคลองนะครับคลองเส้นนี้นะครับ จะไปออก ที่เสม็ดงามนะครับ ผม ออกทะเลนะครับ พื้นที่โฉนดนะครับ จะติดถึงคลองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ หน้ากว้าง นะครับ1ไร่ นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ แปลงนี้นะครับ จะเอาป่าลงแล้วนะครับ แล้วก็มองเห็น วิวเขานะครับ ด้านหลังเป็นวิวเขาและน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นที่ที่ใกล้น้ำนะครับ แปลงนี้นี่เหมาะแก่การทำกิจการหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์นะครับ บ้านพักอาศัยหรือว่าร้านอาหารทำได้นะครับ อยู่ที่ไอเดียครับผมว่าจะถมที่เพิ่มอีกไหม น้ำตรงนี้ไม่ลึกนะครับผมเป็นช่วงที่น้ำขึ้นนะครับผมกลางคืนน้ำจะลดนะครับ ตรงนี้เส้นตรงนี้นะครับ จะออกเกาะตะโนดได้นะครับ ออกเบญจมาได้นะครับ จันทบุรี และเข้าทางปั้นจิ้มได้นะครับ ร้านอาหารปั้นจิ้มไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู พื้นที่ที่ติดกับตรงที่เป็นแม่น้ำคลองนะครับ ตรงนี้1ไร่74ตารางวานะครับ พิกัดอยู่ที่เกาะลอยนะครับ ขายอยู่ที่ราคา2.9 ล้านนะครับ พร้อมโอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลักแดนนะครับผม ด้านฝาตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับแต่เป็นที่ของคนอื่นนะครับ ตอนนี้ที่ของเรานะครับ ผม1ไร่74ตารางวาติดถนนคอนกรีตหน้าฟางนะครับ ใกล้กับอำเภอเมืองนะครับ เกาะลอยจันทบุรีนะครับ เราจะพาไปดูพื้นที่ตรงที่ติดน้ำนะครับ เหมาะแก่การทำบ้านพักอาศัยนะครับโฮมสเตย์หรือร้านอาหารได้นะครับ จะถมดินเพิ่มให้สูงก็ได้ครับ ให้เท่ากับถนนไม่ให้น้ำเข้า หรือว่าจะทำเป็นโฮมสเตย์ที่ด้านล่างเป็นน้ำนะครับ เป็นบ้านที่ด้านล่างเป็นน้ำนะครับ ยกพื้นนะครับก็ได้ ด้านหลังติดคลองเลยนะครับ พื้นที่ของโฉนดติดคลองเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ ติดคลองด้านหลัง นะครับ เป็นป่าจากนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรูป ถ่ายรูปไว้แล้วนะครับ ติดคลองติดน้ำนะครับ แปลงนี้1ไร่74ตารางวานะครับ ราคาอยู่ที่2.9 ล้านพร้อมโอนนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ทินะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0956689895 ถ้าสนใจยังไงนะครับ ถูกใจกด ถูกใจกดติดตามได้นะครับผมสวัสดีครับ